วัดป่าภูก้อน อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี การเดินทางไปวัดป่าภูก้อนนะครับ เราจะใช้บริการรถสองแถวท้องถิ่นนะครับ ในการขึ้นไปเยี่ยมชมวัดนะครับ วัดป่าภูก้อนเป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ในอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งจะมีวิหาร
วัดป่าภูก้อนนะครับ
ที่สวยงาม
เขตอำเภอนายูง
ครับ สีฟ้าตัดกับสีขาว
จังหวัดอุดรธานี
และก็ท้องฟ้า สีฟ้าและบรรยากาศป่าไม้รอบข้างที่เป็นสีเขียวนะครับ มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมาก ภายในวิหารจะมีพระพุทธไสยาสน์ที่ทำจากหินอ่อนสีขาวนะครับ มีความยาว ยี่สิบ เมตร ซึ่งหินหยกสีขาวนี้นำมาจากประเทศอิตาลีนะครับ พระพุทธไสยาสน์หินขาวนี้ได้ก่อสร้างเนื่องในวาระโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีพระชนมายุครบเจ็ดรอบหรือ แปดสิบสี่ พรรษานะครับ จะสร้างขึ้นเพื่อให้สำหรับประชาชนพุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาได้กราบไหว้นะครับ สำหรับบรรยากาศรอบๆวิหารครับ จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามวัดป่าภูก้อนถือว่าเป็นวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับ